แต่โดยรวมเนี่ย หกสิบ เฟรมเนี่ยแอดป๊อกมองว่าโอ้โหเล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับหมด max ซะหน่อย เออดูครับ อือหือ พี่ก็ลื่นเกิน เป็นไงโอ้โหเสียงโคตรแจ่ม ฟุ๊บดูครับเห็นไหมเอฟเฟกต์ต่างๆถือว่าทำได้ดีอ้าว frame rate ที่ทำได้ครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมโอ้โหโคตรสุด อ่าเห็นไหมขนาดหัวหอมยังบอกว่าคุ้ม คุ้มจริงๆขนาดแมวแอดป๊อกจะบอกว่าคุ้มเอาอะไรมาไม่คุ้มทุกคน เอาละครับเราก็มาทดสอบกับโน้ตบุ๊กที่คุ้มที่สุดตั้งแต่แอดป๊อกขายมาเลยนะครับกับงบประมาณ หมื่นสามพัน นะครับโอ้โหเป็นโน้ตบุ๊กที่โคตรแรงนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับกับโน้ตบุ๊กราคานี้ที่เล่นเกมได้แรงขนาดนี้นอกจากการเล่นเกมแล้วนะครับยังสามารถเอาไปทำงานทั่วไปทำงานออฟฟิศเอาไปเรียนออนไลน์นะครับหรือว่าไปทำงานบอกเลยว่าหายห่วงครับผมตัดต่อวิดีโอได้ตัดต่อรูปภาพได้ถ้าเล่นเกมแรงลื่นขนาดนี้บอกเลยว่าการใช้งานที่ adpok บอกมาเมื่อกี้นี้หายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ adpok กล้าการันตีเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู setting กันครับผมว่าปรับตั้งค่าประมาณไหนถึงได้ลื่นขนาดนี้นะครับความละเอียดหน้าจอที่เหมาะสมนะครับปรับเป็น หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ดหกแปด หรือว่า เอช ดี นั่นเองกราฟิกปรับตามนี้เลยนะครับปรับ normal ปิดเงาจะเหมาะสมที่สุดกับสเปคโน้ตบุ๊กที่ adpok รีวิวอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ นี่ frame rate อยู่โล่งๆครับผมประมาณ แปดสิบ เฟรมนะครับแต่ถ้าหันมาเจอคนนะครับ frame rate ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมถ้าคนเยอะกว่านี้ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เฟรมนะครับขึ้นอยู่กับ ประเทศนั้นๆด้วยนะครับก็เล่นประเทศที่เหมาะสมแล้วกันถามว่าเครื่องนี้ทำ story ทำงานดำได้ไหมทำงานดำพอได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้แบบเจอคนเยอะแต่ถ้า story อาจจะไม่ไหวนะครับก็อยู่ที่งบประมาณด้วยแล้วกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยหกสิบเฟรมเนี่ยผมมองว่าโอ้โหเล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับเดี๋ยวเรามา ลองแบบอ่าวิ่งเล่นกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ซี พี ยู นะมีหก core สิบสอง thread โคตรแรงเลยนะครับเทียบเท่ากับ ไอ ห้า ใช้งานไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเฟือครับการ์ดจอก็ run ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่า run ได้เต็มที่เลย นะแล้วก็อุณหภูมิครับผมเย็นๆครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบ องศานะครับห้องแอร์นะครับห้องแอร์พอเปิด ยี่สิบห้า องศาอ่ะเดี๋ยวมาลองขับรถกันดูบ้างครับว่าจะ ได้ frame rate ประมาณไหนขับรถแล้วจะลื่นหรือเปล่าไปเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี่ นะครับลองขับรถปึ๊บนี่ครับสมมุติว่า ทำงานดำหนีตำรวจแบบนี้ก็สามารถ ทำได้เลยนะครับแต่ถ้าไปเจอประเทศคนที่เยอะๆหน่อยอาจจะไม่ไหวนะครับ adpok แจ้งไว้ก่อน อืม เน้นฟาร์มเน้น story คุยกับเพื่อนสเปคนี้ เล่นได้สบายครับผมหายห่วงดูดิโอ้โหทำไมมันคุ้มขนาดนี้นะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะ Lenovo นะครับจำชื่อไว้ให้ดีสามารถทักมาสั่งกับ adpok ได้เลยนะครับของเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งปล่อยรีวิวไปแล้วคน inbox มาเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ยพอ adpok ลงไปนะครับคนทักมาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า adpok spoil ไปค่อนข้าง บ่อยแล้วนะครับกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบเครื่องแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็รีบทักมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับก่อนที่ของจะหมดถ้าของหมดเนี่ยโหรอหลายเดือนนะครับ นี่ครับ เป็นไงเลื่อนไหลดูดิแบบไม่ตกเฟรมไม่กระตุกเฟรมไม่กระชากเลยนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวขอขับกลับไปที่เดิมก่อน เมื่อกี้เรามาจากตรงไหน ตรงนี้นะครับโมจิทาว นะครับขับกลับไป นี่เอาใจคนที่ชื่นชอบการเล่น Fivem เลยนะครับ เป็นไง เล่นได้แบบลื่นไหลเลย อ่ะเดี๋ยวแอดจะลองเปิดเงาให้ดูแล้วกันนะครับ ปึ๊บเผื่อแบบใครอยากรู้ว่าเอ้ยเปิดเงาจะเป็นยังไง กราฟิก เงา normal ปึ๊บ ครับเปิดเงาอยู่ประมาณหกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมเดี๋ยวเราลองไปตรงที่คนเยอะๆดูนะครับว่า จะเหลือประมาณกี่เฟรมโหบอกเลยว่า แรงคุ้มมากนะครับแล้วก็ adpok จูนเครื่องนี้ให้แรงกว่าค่าโรงงานให้ด้วยนะครับเพราะว่าค่าโรงงานเดิมๆเนี่ย มันจะ เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ adpok ก็เข้าไปปรับจูนใน BIOS ให้นะครับปรับจูนให้ฟรีเขาจะทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันแรงขึ้นนะครับสังเกตว่าว่าไฟมันกินเยอะขึ้นจากปกติกินประมาณยี่สิบวัตต์สิบห้าวัตต์เท่านั้นเองนะเนี่ย adpok จูนให้กินประมาณมากกว่ายี่สิบห้าวัตต์ในบางช่วงบางตอนนะครับเออโอ้ย ก็ ทำให้เล่นเกมได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยเป็นไงโอ้โห โคตรแรงโคตรคุ้มนะครับถ้าใครสนใจต้องรีบแล้วแหละนะครับต้องรีบแล้วแล้วหน้าจอเนี่ยเป็นสิบห้านิ้วด้วยนะครับมี numpad ให้ครบเลยนะครับสามารถพิมพ์ตัวเลขได้สบายๆผมพอร์ตฝั่งขวามี ยู เอส บี หนึ่งหัวนะครับมีเสียบสายแลนได้ด้วยนะครับผมเนี่ยเน็ตเสถียรเน็ตแรงนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้หนึ่งช่องมีช่องเสียบ Type C หนึ่งช่องนะครับมีที่เสียบ Audio Combo Jack นะครับมีที่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ โอ้โหคุ้มมากนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเกมอื่นๆกันบ้างครับผมมาต่อกับ Call of Duty กันเลยนะครับโอ้โหไม่คิดว่ามันจะเล่นได้นะครับปรากฏว่าเล่นได้เฉยเลยนะความละเอียดหน้าจอปรับเป็น เอช ดี นะครับ หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ดหกแปด Quality ปรับ เอฟ เอส อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับหมด balance เรียบร้อยเลยกูโดนตายเลยเอานะครับในส่วนของกราฟิกนะครับปรับตรงนี้นะแล้วกด Visual Quality นะครับ ก็จะได้ความลื่นไหลแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเกิดใหม่ก่อนนะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เฟรมนะ adpok มองว่าโอ้โหไม่แย่เลยนะครับเล่นลื่นมาก ถ้าใครดูแล้วเอ้ยไม่เห็นจะเรื่องไหนเลยก็ผ่านไปได้นะครับเพราะว่าโน๊ตบุ๊กงบเนี้ยแล้วมันทำ มันทำได้ขนาดเนี้ยคือ สุดแล้วผมสุดแล้วคุ้มมาก ตายแล้วรอยี่สิบสองวิอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็ ดูนี่ไปก่อนนะครับ เห็นป่ะเนี่ยดูดิ ไม่ค้างไม่กระตุกเลย ทำได้ดีโคตรๆครับทุกคน
Target down. Marking the rest of them.
ใครกำลังหาอยู่ต้องรีบแล้วนะครับของใกล้หมดแล้วด้วย ไปลงไหนดีว่าที่แม่งไม่มีคนเนี่ย ไปนู้นแล้วกัน ไปทางไหนก็มีแต่คนจ้องจะทำร้ายเฮ้ย อันเนี้ยครับห้าสิบเฟรมหกสิบเฟรมอ่ะมองไปข้างนอกดูครับ ถือว่าแบบเล่นได้เลยอ่ะเออ
Your squad mate's back on station. Good work.
เดี๋ยวหาปืนก่อน เป็นไง โอ้โหเกินไปเปล่า โคตรสุดอ่ะ เออ Call of Duty โอ้ยเออตายอีกแล้ว อย่าทำฉันอย่าทำฉัน ตายเลยขิด
Operators from that squad. Hunt them down.
อาจจะรออีกสักครู่หนึ่ง ไปลงไหนก็ไม่รอดเนี่ย ดูดู โอ้ หมดแล้วครับเอาใจคนงบน้อยสุดๆไปลงไหนกูจะไม่ตายวะเนี่ย ไปไกลๆนู่นดิปะ ตรงนี้ไม่น่าจะไม่มีใคร
Your team is still outside the safe zone.
ปั๊บโอ้ยลื่นลื่นเกือบตาย นะ เอออย่างนี้แหละขอยิงมั่งหมดลูกหมดแม็กซ์ซะหน่อย เออดูครับ อือหือ พี่ก็ลื่นเกิน ยิงโคตรมัน ห้าสิบหกสิบเฟรมโอ้โห ดีไม่ดี frame rate แม่งสูงกว่า พับจี อย่างนั้นเนี่ย ปืนอะไรวะ จอ ดูครับ มีใครอยู่แถวข้างล่างนี้เอ้ยตกตกตก
Loadout drop headed your way.
ปืนนี้ยิงมันจริงว่ะทุกคน รอ อ่ะตามนี้เลยครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เรียบร้อยเลยโอเคครับผมประมาณนี้แล้วครับ Call of Duty มาต่อกับ พับจี กันบ้างครับผมปรับเป็น Very Low render scale ปรับเป็น เจ็ดสิบ ความละเอียดหน้าจอปรับเป็น เอช ดี frame rate ที่ทำได้ครับผมก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมก็พอเล่นได้อยู่นะครับพอเล่นได้แต่ก็ ความคิดเห็นส่วนตัว adpok คิดว่ามัน ก็ลื่นอยู่นะเออเนี่ยดูดิก็ลื่นอยู่นะครับ เห็นปะ อยู่ในตัวอาคารครับผมก็ประมาณหกสิบเฟรม อุ้ยปืนลั่นปืนลั่น เก็บเก็บเก็บ วับ เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเสียงสักหน่อยแล้วกันเสียงก็โอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะครับทุกคน อ่ะ จะปรับจะปรับ เป็นไงโอ้โหเสียงโคตรแจ่ม เพื่อนจะไม่ด่ากูหรอวะเนี่ยนี่ครับออกมาข้างนอกก็ประมาณ สี่สิบเฟรมห้าสิบเฟรมดูดิเห็นไหมไม่ค้างไม่กระตุกนะทุกคน เนี่ยฟังเสียงปืนดูเสียงปืนก็ไม่ delay นะครับก็ออกทุกนัดนะ เนี่ย เออ ดูครับ เล่นได้เลยอ่ะคือโน้ตบุ๊กงบเท่านี้เล่นได้ขนาดนี้ผมว่า เพียงพอนะเหลือเฟือเลยนะครับเล่นพับจงพับจี เนี่ย เออโอเคครับทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปลุยเกมต่อไปกันบ้างครับมาลองเล่นเกม Genshin Impact กันบ้างครับผมแบบเลยว่าภาพสวยมากความละเอียดหน้าจอคือปรับเป็น Full เอช ดี ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้ความลื่นกว่านี้ก็ปรับให้มันต่ำลงมาก็ได้นะ แล้วก็ในส่วนของกราฟิกนะครับส่วนใหญ่จะปรับเป็น Low นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเล่นได้ลื่นสนุกอยู่นะครับเพราะว่า adpok ก็เล่นเพลินเลยเนี่ยนะเพิ่งสมัคร ไอ ดี ใหม่ adpok ได้ได้สี่ตัวละครเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลอง บวกกันดูบ้างดีกว่านะครับ adpok ชอบตัวนี้นั้นรู้สึกว่า skill ต่างๆมันดูสวยดีนะครับ
You're in for a little shock.
เนี่ย โอ้ปึ้งปึ้งเนี่ยครับตอนบวกก็สี่สิบเฟรมสามสิบเฟรมนะครับเด่นได้ลื่นไหลสลับตัวละครครับผม เนี่ย ฟุ๊บดูครับเห็นไหมเอฟเฟกต์ต่างๆถือว่าทำได้ดีอ้าวแม้ระเบิดแตกแหกหมดเลยเห็นปะ เดี๋ยวเรามาลอง ใช้อันตรง ulti ดูนะครับเดี๋ยวใช้ ulti ใส่ซะเลย นี่ ปึ้ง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  เอ้ามันจะใส่ combo ซะหน่อยตายหมดแล้วปะโท เล่นลื่นมากครับทุกคน เฮ้ยเจอบอสเจอบอสเจอบอสพอดีเลย บอสปะวะ เดี๋ยวสลับมาเป็นนักธนูดีกว่า มานี่มานี่ นี่ระเบิดเลย อ่าตรงนี้มีอยู่ครับตรงนี้มีอยู่ เดี๋ยวเราใช้ skill ดูนะครับ ไปครับอืม สลับ อืม combo ครับผม ตายครับโอ้โหเป็นไง บอกแล้วว่าเล่นลื่นจริงเล่นได้หายห่วงครับผมกับงบขนาดเนี้ยแล้วเล่นลื่นประมาณเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มค่าน่าลองจริงมาต่อกับ Valorant กันบ้างครับผมความละเอียดหน้าจอนี้ปรับเป็น Full เอช ดี เลยนะครับเพราะว่า Valorant ไม่ค่อยกินสเปคสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของกราฟิก adpok ปรับในส่วนของ Low นะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูกันอีกทีหนึ่ง มาเล่นกับเกม Valorant กันเลยนะครับ Setting adpok ปรับความละเอียดเป็น Full เอช ดี เลยนะครับกราฟิกปรับเป็น Low ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ frame rate ที่ทำได้ครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมโอ้โหโคตรสุด เป็นไง ลื่นไหลนะครับ ไปไหนไปไหน โอ้โห ไปต่อครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าครับเครื่องนี้ เล่นเกมตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพได้ พิมพ์หนังสือพิมพ์เอกสารตอบมงตอบเมลพกพาไปทำงาน เหลือเฟือ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม adpok คัดมาให้เน้นๆครับทุกคน อุ้ย อ่าเห็นไหมขนาดหัวหอมยังบอกว่าคุ้ม คุ้มจริงๆ เห็นไหม ขนาดแมวadpokจะบอกว่าคุ้มเอาอะไรมาไม่คุ้มทุกคน อ่ะ test test ประมาณนี้แล้วกัน ปรับ high ปรับกลางได้นะครับวันนี้adpok ปั่น frame rate ให้ดูเลย คุ้มเกินไปแล้ว เอาละทุกคน ประมาณนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวป๊อกขอตัวไปส่งของก่อนมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งลงเกมให้พร้อมเล่นเลย